ธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กหรือ SME ของเวียดนามกำลังประสบปัญหาด้านความน่าเชื่อถือในการขอสินเชื่อกับทางธนาคาร ซึ่งถือเป็นอุปสรรคสำคัญในขณะที่ เออี
Là sáu mươi phẩy chín ngàn tỷ đồng.
ซีได้บังคับใช้อย่างเป็นทางการ
Như vậy, chỉ trong vòng khoảng ngàn tỷ đồng.
เฉินงอกเลียม รองประธานหอการค้าเวียดนามและ
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu
ส่วนอุตสาหกรรมนครโฮ
buộc các ngân hàng phải xử lý thêm hai mươi lăm ngàn tỷ đồng nợ xấu nữa trong giai đoạn từ nay đến cuối tháng chín tới.
จิมินห์ซิตี้กล่าว ว่าธุรกิจ ขนาดกลางและขนาดเล็กกำลัง เผชิญกับปัญหาในการกู้ยืมเงินจาก
Trong đó, bán nợ cho vê a em xê là hai mươi hai ngàn tỷ đồng.
ธนาคาร อย่างไร ก็ตามแม้จะมีนโยบายช่วยเหลือต่างๆมากมายจาก ภาครัฐและธนาคาร
Như mọi năm,
แต่ก็ มี เอสเอ็ม
các mặt hàng này bán khá nhờ lực lượng nhân viên văn phòng được nghỉ Tết muộn, còn tiết kiệm thời gian nói chung của cả thị trường tính cả online và offline trong tháng Tết chỉ tăng khoảng ba mươi phần trăm.
อี เพียงสามสิบ เปอร์เซ็นต์เท่านั้น ที่สามารถ กู้ยืมเงินจาก ธนาคารได้ตามปกติ ขณะ ที่ต้องใช้เงิน ทุนส่วนตัว ไม่ก็ต้องไป ยืมจากแหล่งเงินทุนอื่นๆ
Người
ที่มี อัตราดอกเบี้ย
có thể nói, ngoài một số mặt hàng độc lạ mà có số lượng hiện nay cũng đau đầu với sức mua mùa Tết sụt giảm
สูงนั่นก็เป็นเพราะว่าธนาคาร มีเงื่อนไข ที่เข้มงวด เช่นต้องมีการ จำนองมีความสามารถทางการ
thị phần thương mại điện tử.
เงินและมีการ
Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam bốn mươi nghìn website bán hàng của các doanh nghiệp tức.
ดำเนินกิจการ ที่ต่อเนื่อง
Ngoài ra, còn có hơn hai mươi nghìn doanh nghiệp
หัวหน้าฝ่ายสนับสนุน ธุรกิจขนาด กลางและขนาดเล็กภาย ใต้กองทุน
tức là cả hàng nào thì họ cũng có hỗ trợ.
หลักประกัน ความน่าเชื่อถือสำหรับ ธุรกิจ ขนาดกลางและขนาดเล็ก
Cục Phát triển Doanh nghiệp cho biết, việc xây dựng luật sẽ giúp các chương trình hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa cạnh tranh thống nhất về mặt đầu mối và sẽ mang lại hiệu quả cao hơn.
หรือ Credit Guarantee Fund for SME กล่าวว่าธนาคารได้พยายาม อย่างหนักเพื่อลดหนี้เสีย จึงทำให้
Các chuyên gia cũng cho rằng việc xây dựng luật là cần thiết nhưng phải nghiên cứu sao cho phù hợp với thông lệ quốc tế.
ต้องบังคับใช้ เงื่อนไขต่างๆ ให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้น ด้านผู้เชี่ยวชาญหลายคนต่างก็ เห็นด้วยว่าจะมีความ
News, Bảo Việt,
ท้าทายใหม่ๆอีก
Vietcombank, Hoa Sen
มากมายสำหรับ
hay như Hoàng Anh Gia Lai, Đạm Phú Mỹ, vân vân.
ธุรกิจ เอส เอ็ม อีในปี สองพันสิบหกนี้
Thế nhưng liệu đây có phải là cuộc chạy đua tốn kém với rất nhiều chi phí
อ ย่างเช่นการลด ค่าเงินดงและการ ขาดดุลการ ค้า
mà doanh nghiệp có thể xây dựng
พวกเขา เกรงว่านี่อาจทำให้ เอส เอ็ม อี นั้นประสบ
Điều này dường như cũng nhận được sự đồng tình của doanh nghiệp.
ปัญหามากขึ้นไปอีก
Theo đó thì doanh nghiệp cho rằng không phải chỉ cần tốn chi phí lớn mới thực hiện chiến dịch.
เลียมกล่าว ว่าทั้งธนาคาร และ เอส เอ็มอีต้องมา นั่งจับเข่าคุย กันเพื่อหาทางออกร่วมกันสำหรับ SME นั้นคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ทั้งหมดของเวียดนาม และได้สร้างงานอีกกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งระบบเศรษฐกิจ ซึ่ง SME คิดเป็นเกือบ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของบริษัททั้งหมดของประเทศกว่า แปดแสน บริษัท ทีมข่าวต่างประเทศ Spring News รายงาน